สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้ทัพทิมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการฟิตติ้งละครเรื่องคุ้งเสน่หาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรักก็ยอมหน่อยฮะจะดีดีถ้าเธอไม่ยอมฉันก่อน
มาจ้าเตรียมตัวต้อนรับหนุ่มสาวชาวคุ้งน้ำที่จะพาไปย้อนเวลาแห่งความสุขสนุกครื้นเครงกับละครคุ้งเสน่หาจากค่าย Magic If Entertainment ทู โดยผู้จัดคนสวยพิมพิมมาดาค่ะที่ขอจับคู่สองพระนางเคมีสุดน่ารักบิวณัฐพลรับบทอานนท์และพี่ไม้ตำรวจหนุ่มไฟแรงที่แฝงตัวมาสืบคดีที่บ้านลาดชโดประกบคู่สุดเฟี้ยวกับสาว chingching kkharittha รับบทมารสีแม่ค้าสาวสวยประจำคุ้งน้ำวันลองเสื้อผ้าบิวมีทั้งชุดตำรวจสุดเท่เสื้อยีนกางเกงขาม้าส่วนชิงชิงเสื้อผ้าสีสันสดใสลายดอกได้กลิ่นอายแห่งความวินเทจย้อนยุคและที่สำคัญเป็นแม่ค้าขายขนมก็ต้องขายขนมไปด้วยแก่นเซียวขนาดนี้ลูกค้าจะหนีหรือลูกค้าจะตรึมกันคะเนี่ยอีกหนึ่งคู่ที่มาสร้างความน่ารักขอแนะนำพระเอกลิเกหน้ามนนีโน่กฤษพลรับบทวิชาญหนุ่มลิเกคณะดวงชีวันขวัญอยุธยาที่จะมานั่งในหัวใจพ่อยกแม่ยกคนนี้ลิเกตัวจริงเรื่องร้องเรื่องรำมีให้ชมแบบเต็มอิ่มค่ะคู่กับสาวหมวยผมม้าเกรซบุษรินหรืออัมพาเรื่องนี้เสื้อผ้าสีหวานผ้ามัดผมตามเทรนด์และดูเวลาเข้าคู่กับนีโน่สิคะโอ้โหรักเอยเตยหอมสุดๆค่ะ
เออพอรู้ว่าแบบเป็นบิวก็สบายใจเพราะว่าเราเคยแบบทำงานกันมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาปรับจูนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายกว่า
ผมชอบชุดมาก แล้วมันเหมือนแบบว่า เก้าสิบน่ะ
มีแบบเออลายดอกแล้วก็ผมแบบว่ามีที่คาดผม
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบรับบทเป็นพระเอกลิเกแบบเต็มๆเลย
นีโน่มาแล้วจ้าแฟนจ้า
มีหนุ่มลิเกแล้วสาวลิเกก็ไม่พลาดคว้าน้องแป้งสรัญฉัตรมิตรชัยลูกสาวของชัยยามิตรชัยมาร่วมแสดงด้วยและที่สำคัญแพ็คคู่มาพร้อมคุณพ่อเลยค่ะพร้อมด้วยอ้นนสรันทุกคนจะได้สวมชุดลิเกทรงเครื่องเตรียมมาลัยไว้ได้เลยพ่อยกแม่ยกจ๋า รุ่นใหญ่ก็มากันแน่นจอค่ะต้อนรับพี่เออนันต์บุญนาค comeback สู่ช่อง เจ็ด เอช ดี ในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีซึ่งเรื่องนี้รับบทผู้ใหญ่กุศลลีลาท่าทางเฟี้ยวฟ้าวสุดๆวันลองเสื้อผ้าไม่ต้องบอกท่าทางพี่เอจัดให้เองเลยค่ะและยังมีตรินเศรษฐโชคมาพร้อมสามภรรยาผู้เป็นแม่ยกลิเกทั้งเอปิยดาขวัญฤดีกลมกล่อมเอวชิราบอกเลยว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยค่ะ
ตัวผมเองเนี่ย ห่างหายจากช่องเจ็ดไปนานนี่ครั้งแรกที่กลับมานะครับเกือบจะยี่สิบปีนะไม่ได้ได้อ่า ก็จะจะจะพยายามเล่นให้เต็มที่ให้สนุกสนานให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะหมายถึงทุกคนเลยทุกคนเลยครับ
เดินทางสู่คุ้งน้ำลาชโดพร้อมกันในละครคุ้งเสน่หาเริ่มตอนแรกศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที
You will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันน่ะคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียงแต่ you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.